บสวัสดีสวัสดี หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ทุกท่านนะครับวันนี้ เก้า เพิ่งตื่น วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม roblox เรื่องของไอ้ไอ้ตุ๊กตาหมอตัวนั้นเล่นง่ายคือสีชอล์ก แบบสีชอล์กอันนั้นผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันมีทั้งหมดถ้าเราจะเก็บครบมันจะต้องใช้ทั้งหมดกี่อัน เดี๋ยวจะพาไปดูเลย เนี่ยนะมันจะเป็นสีชอล์กแบบนี้นะ คือหน้ามันก็ แปลคำใบ้เอาไว้อยู่แล้วอะ เออ นี้นะ เนี่ย ขอไปก่อน แล้วเพื่อนมันโง่จัดเลยนะ น่ะ เห็นในรูปภาพตรง สีนี้ไหมน่ะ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 เนี่ยเนี่ย แล้วก็ น่ะ มันขึ้นคุณได้แล้ว ก็แปลว่า เฮ้ยเพื่อนมันโง่ ขนาดผมกระโดดให้มันดูนะเอ้ยมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้เฮ้ยเพื่อนเพื่อนมาตรงนี้อย่างเงี้ยเออ เนี่ยเอาหน้าถูๆไว้เนี่ย มันก็ไม่ตามมา คือเพื่อนโง่จัดเลย แล้วในที่สุดผมก็เก็บไอ้เจ้า คือมันจะเป็นตัวเทพเจ้าเลยเว้ย คือกว่าผมจะเก็บไอ้ตัวนี้ได้นะ ดู ดูนะครับ นี่นะครับ ตัวเทพเจ้า โอ้โห แล้วผมก็เก็บได้แล้ว มันอยู่ระดับแรเลยนะ น้องๆเชื่อนะน้องๆไม่เชื่อหรอ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อหรอ นี่มันอยู่ตั้งระดับแฮกเกอร์ เนี่ยมันขึ้นหน้าหน้า คือผมไม่ได้แฮกเกอร์เลยนะ คือผมไม่เคยได้ตัวแฮกเกอร์เลยมันมาได้แฮกเกอร์ก็ ตัวแฮกเกอร์ก็มาวันนี้แหละ โอ้โห คือผมเทพจัดเลยครับน้องๆ แล้วผมจะมาบอกตัวละครที่มันอยู่ทั้งหมดในเกมนี้ด้วย ตรงเนี้ยมันเก็บไม่ได้ ดู มันเหยียบ เนี่ย มันเก็บไม่ได้ มันเก็บยังไงอะ เออโอ้โหสายจะโชว์ speedrun ให้ดูนะครับ นี่ เล่นเกมไหมครับบ่อยก็เลยปีนป่ายจริง เนี่ย นี่นะครับ มันคือแผ่นไม้เงี้ยกระโดด ยังไงนะ แต่ไม่ต้องหรอก มันข้ามไม่ได้เลย เราสามารถข้ามอย่างนี้ได้ เออ ข้ามอย่างนี้ละ คุณ ขี้เกียจเท่านั้นถึงจะข้ามอย่างนี้นะครับ แล้วก็อย่าไปหาทำกัน นี่นะครับ มันคือตัวนี้ มันคือตัวแบบ ลูกน้อง ต่อกันขา แล้วผมก็จะใช้ดูไอ้ตัวนั้นอะยากชิบเป่งเลย เห็นไหมนะ น่ะ ไอ้ชมพูชมพูนะเออนั่นแหละ แล้วผมก็ไปค้นพบเจอมาว่ามันอยู่ตรงไหนกันบ้าง เดี๋ยวพาไปดูมา ตามมาตามมา คือมันอยู่ตรงนี้ แต่ผมมองไม่เห็นไง มันก็เลยต้องตามเส้นเองอะ อืมผมจำไม่ผิด อืม เฮ้ย ขึ้นดิ เฮ้ยไม่ได้ ได้เฉย เอ๊ะ เอาใหม่ เฮ้ย อืม ก็จัง ปะดำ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 เออปุ๊บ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  เอ้ยตึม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 ถ้าใครสร้างมาก็อย่างเงี้ย แล้วก็ตก <laughs> ไม่เอา มันหยิบยากนะครับน้องๆมันมันเป็นตัวที่แลอยู่พอสมควร นั่นเดี๋ยวพาไปดูนะครับ มันคือตัวที่แลมาก แลขนาดว่าผมแบบทางเก็บเทพไม่ได้ แต่ผมก็เก็บได้นะ แต่เพราะว่าที่ผมเก็บได้เพราะว่าผมมันเท่ไงล่ะ เอ้ยก็หลงตัวเองอย่างนี้ละ แล้วมันก็จะมีอีกตัวเป็นผึ้งอยู่ตรงนั้นนะ เออถ้าใครเล่นแบบนี้แล้วยังไม่รู้นะอืมเดี๋ยวมันดูคลิปผมนะครับ แตก แตก จะบ้าตาย เนี่ยเนี่ยเดินอ้อมมาอย่างนี้นะครับ เดินอ้อมมาอย่างนี้ปุ๊บ เนี่ยมันจะมี เห็นไหม ผมบอกเลยผมจีเนียสผมสายตาโคตรดีเลย เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เองอ่ะอืม ขนาดผมนอนดึกนะเนี่ย ผมยังสายตาจีเนียสได้ขนาดนี้ แล้วมันก็มีอ่ะเอาวัด แล้วมันก็มีตัวอยู่ตรงนู้นนะคะ เห็นแดงๆไหมนะ นั่นแหละแดงๆคือผมไม่รู้เลยว่ามันจะไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงวะ นี่แล้วก็มีตรงนี้อีกตัวนะครับ ถ้ามีคนชื่อสตังค์มาดูคลิปนี้นะฮะ ขอให้ขอให้มันเก็บได้ ขอให้มันเก็บตัวละครได้ไวๆด้วย จะได้จะได้ไม่ต้องมาพึ่งพาผม เพราะว่าผมพามันตะลุยไปทุกด่านเลย เมื่อวานนี้มีแน่ ในถ้ำ โอ้ย เฮ้ย แล้วก็มีอีกตัวนะแต่ผมเก็บไปแล้ว ดูซิมันมีอีกไหม จะมีอีกไหม ผมอยากให้มันมีอีกตัวนะ เอ้ย มีไหม What อะไรวะ มันตกได้ ไงวะทำไมไม่เห็นเลย หรือมันอยู่ในช่องนี้วะ ไม่มี ไม่มีอีกแล้ว มันอยู่ตรงไหนกันหมดวะเนี่ย กูหาจริงเหอะ หาจริงเหอะเฮ้ย มันไม่มีจริงๆเหรอ What the heck เนี่ยไม่มีอ่ะ ทำไมวะเราต้องนี่มันมีตัวหนึ่งน่ะอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วผมก็จะหายตัวครับแต่มันหายไปไหน ไม่เห็นเลย เอ้ยแบบดีๆเป็นที่ช่องที่มันมีไหมเนี่ย เฮ้ย อะไร มันติดอะไร What the fuck มันติดอะไร ไปแล้วไปอยู่แล้ว ผมไม่ต้องสนใจนะครับ ผมกดไอ้ตรงกลางเนี่ยที่มันขึ้นเป็นอย่างเงี้ยเป็นรูจักรเลย ปุ๊บ อ่ะ แล้วผมกดวิ่งก่อน เงี้ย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  ที่มีคนล้านจุดล้านจุดล้านจุดล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่มันจะเอาอันนี้ไม่ได้ คือมันยากแบบของเทพเลยนะ แบบลงไปแล้วตายอีกลงไปแล้วตายอีกจนต้องยกเลิกพยายามความพยายามนั้นออกไป ทิ้งมันเลยเออนั่นแหละ แล้วผมกด เนี่ยแล้วผมจะบอก น่ะมันแอบอยู่นะครับแต่พี่ต่อคาร์ดิโอไม่เห็นใช่ไหม พี่ต่อคาร์ดิโอเมื่อปีก่อนไม่เห็นตรงนี้นะ เออเดี๋ยวผมจะบอกพี่ต่อคาร์ดิโอ เออก็ตรงนี้ผมไม่รู้เก็บไง นี่มันจะมีตรงนี้นะครับ เข้ามาเข้ามาเข้ามาอย่างนี้นะครับ มันก็จะมันก็จะมีตัวละครซ่อนไว้ตรงนี้นะครับ เนี่ยตัวเขียวๆนะครับ กับตรงนี้ ตึ๊บ เนี่ย แล้วก็ในนี้ฟึบ เนี่ย เออ คือบอกแล้วว่าผมมันหาที่ซ่อนง่าย เอ๊ะ แล้วไอ้ท่อเนี่ยมันออกมาจากไอ้ไอ้ไอ้ตรงสถานีอวกาศด้วยนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันลงได้ไม่ได้แต่ว่า ไม่รู้อยากลงอยากลงเป็นปลาทอดอะ แบบเก็บ วัดวัดติดตรงปัก มันต้องเก็บตายพวกนี้เลย โอ้รู้แล้วรู้แล้ว ต้องเก็บ เจ้าพวกนี้ มันก็มีตัวนะครับอยู่ตรงนี้นะ อย่างเงี้ยมีทั้งหมดประมาณห้าตัว เยอะนะเยอะนะ แล้วผมจะไปพาไปดูที่ซ่อนสำหรับคนที่แบบเล่นเล่นยังไม่เซียนมากก็คือตรง เฮ้ย ว้าย เออ ขออภัยนะครับ แล้วก็มีคนตรงนี้เว้ย เนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็ คือมันอันนี้มันจุดล้านเปอร์เซ็นต์นะที่จะหยิบได้ จะบ้าตาย ว้ายไอติดติดติดขอบไฟ เออ ติดขอบไฟ ติดขอบไฟแบบ คือตรงเนี้ยมันเอายากมาก มันต้องปับ ปีนนะครับปีน ปีน ปีนไอ้ตรงเนี้ยปีนไอ้ตรงเนี้ย นี่ไง เฮ้ยนี่ผมยังไม่เก็บเหรอวะ ขนาดอันนั้นผมเก็บไปแล้วนะ อันนั้นผมเก็บไปแล้วนะทำไมมันอะไรวะ สงสัยมันบั๊กมั้งทุกคนเมื่อคืนผมเก็บไปแล้วแล้วก็ไอ้ตรงนี้ สำหรับคนตาไม่ดีนะครับแต่ผมตาดีผมส่องไปแค่นี้ผมก็รู้แล้วว่ามี แล้วก็ตรงนี้ กระโดดมาตรงนี้ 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 กระโดดมาตรงนี้แล้วก็มีฟึบมันอยู่ในนี้นะครับ มันก็ของก่อนอ่ะอ่ะกูจะออกเกะเอ้ยเกะอะไรเอ้ย ช่วยด้วยอ่ะเอ้าเอ้าเอ้าทำไมกูโง่อย่างเงี้ย อ๋อมันเป็นร่องหน โอเค แล้วก็วาร์ปกลับไปที่หนึ่งปั๊บ โอ้โหผสมกับผมใครวะเนี่ย แบบแบบ แล้วก็จะมีตรงนี้อีกตัวนะนี่ตรงนี้ แต่ผมแต่ผมเก็บไปแล้วเออผมก็เนี่ยก็เก็บแล้วแล้วก็มีสีชอล์กหักอยู่ตรงนี้นะ แค่เก็บได้เหมือนกัน เฮ้ย ผมเก็บไปแล้วนะ ผมเก็บไปแล้วนะทำไมมัน What the fuck ผมเก็บไปแล้วนะเออผมเก็บไปแล้วสงสัยคนอื่นแย่งมั้งก็เลยเก็บไปแล้ว นี่เราก็มีตรงนี้นะครับ คือเข้าไปในอวกาศแล้วก็มีตรงนี้ นี่ ก็เข้าไปในสถานีอวกาศแล้วก็จะเห็นไอ้ตรงนี้นะครับน้องอาจจะ คืออันนั้นใช่ไหมแต่ไม่ใช่ ไงล่ะโอ้โหย กลับไปไปได้เดิมกลับไปไงวะ กลับไปไง เอ้ย กลับไปไง เอ๊ะ กลับไปไงวะยังไงอะยังไงอะ กลับไปไงเนี่ย เอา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 งงง แล้วมันก็มีตรงนี้นะครับแต่เพื่อนผมมันโง่เกินไปก็เลย คือเพื่อนผมมันเล่น speedrun ไม่เก่งนะครับ แล้วมันก็จะมีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะ เข้าไปในกองไฟด้วย เนี่ยมันจะก็จะมีตรงนี้ เนี่ยอย่างนั้นก็เข้าไปมันจะไปโผล่ที่ปล่องไฟอย่างนั้นก็ ต้องกดโปโหมดวิ่งเท่านั้นนะถ้ากดเป็นเดินไม่ได้นะต้องกดโหมดวิ่งนี่ฟุบ อย่างนี้นะครับ ก็อย่างนี้อืม ฮึบอย่างนี้นะครับก็เก็บได้แล้วอ่า เขาเรียกคน genius สมอง genius เขาเรียกคนสมอง genius ไอ้ป้าตาย ก็มีอีกตัวที่มันซ่อนกับหิมะนะ นี่นะมันอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีอีกตัวนะแต่น้องๆอาจจะมองไม่เห็นเนี่ย เพราะว่ามันแบบมันสั่นลึกลับเกิน ตึ๊บ มันคือตรงนี้นะครับระดับแรพรีเมียม มันมันระดับแรเฉยๆไม่ใช่เหรอวะ เนี่ยแล้วก็อันเนี้ย ไม่รู้มันจะไปไงวะ ผมก็เลยกระโดดขึ้นแม่ง เอ๊ะ เลยเป็น speedrun เลยว่ะ แล้วน้องๆอาจจะติดข้องใจกับตัวนั้นนะครับ คือมันอยู่บนหิมะแล้วเราจะไปเอายังไงก็ เขาเรียกคนสมอง genius อีกแล้วครับเพราะว่าผมมันเก่งเกินไป เก่งเกินไปจะตายเลย <laughs> เออ อะไรวะใครวะ ใครตายวะ ร้องดังอื้อเออเหมือนคนปวดขี้ อันนั้นเขาเรียกคนอ้วก อันนั้นเขาเรียก ได้กันแล้วอ้วกไม่ใช่เอะไร มันก็จะมีตรงนี้นะครับเป็นจะเป็นเนี่ยนะครับ อ้าว มันหายไปไหนวะ มัน ตรงนี้เออลืมไปลืมไปเราลืมขึ้นไปด้านบน นี่นะครับจะเป็น คุณ เอ็กซ์ ดี เป็นหมอนข้าง เอฟ ดี นะครับที่นอนอยู่ ก็จะมีอีกบ้านหนึ่งนะครับ ที่เราเพิ่งมาเมื่อกี้นี่นะครับ เดินไป เดินเข้าไปในห้องน้ำปั๊บเจอ แต่ผมเก็บไปแล้วมันก็เลยบอกว่า เก็บไม่ได้ เพราะว่าเราเก็บไปแล้วไง แล้วก็ เข้าไปตรงนี้ ด้านบนจะไม่มีอะไรนะ What the fuck is boo เฮ้ย What อ๋ออันนี้ผมเก็บไปแล้วมั้ง อืมผมเก็บไปแล้ว มันบอกว่าเก็บไม่ได้อืม มันเข้าไปได้เข้าไม่ได้หรอก นี่นะครับเป็น คุณตานั่ง คอมนั่งเล่นคอมอยู่นะครับ เวลาให้คนสมัครกินเนี่ยแล้วมันก็จะมีบันไดล่องหนอยู่ตรงนี้ ไม่เชื่อใช่ไหมไม่เชื่อ เนี่ย จริงๆนะครับท่านผู้ชม แต่ท่านผู้ชม ห้าม ดูถูกการหาของผมนะครับ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้วนี่ นี่ วัด วัดอะไรวะ เข้าเกมใหม่ What อะไรวะ เฮ้ยงงงง อะไรวะ ผมงงผมงงแล้ว อันนี้ มันใช่อันนี้ไหม โอ้ยปิดเพลงเลย เพลงลิขสิทธิ์ชิปเป่ง ว่าจะป้าป้านี่ไงนี่ไงนี่ไง ตกใจหมดเลย เสียงใครไม่รู้ชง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 อยู่อะ ลองอุตป้าเดี๋ยวโอ้ย เอ๊ะอะไรอ่ะ อะไรเงี้ยขึ้นนานนด้วย ว้าว ว้าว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  What the fuck มันอะไรวะ เออเออเอออันนี้ What เฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไรกันอยู่ด้านล่าง กระโดดทิ้งตัวลงไป ไม่ตายด้วยเด้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเออเออ What the fuck เอออะไร โอ้โหย ไอ้ ไม่อยากกระลุงมาก่อนมันมีตัวอย่างแก What the fuck What the heck เฮกเฮก ก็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  What the fucking mo What the fuck you กูได้แล้วว้าวเอ้า ตกไป ไม่เอ้าไม่ได้ เฮ้ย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  Oh my god เฮ้ย เขาเรียกว่า genius genius เกิน นี่ปลดล็อก unlock ราชา unlock นะครับ สองตัว เอ้ย บอกเลยว่าผมมันเทพเกินคนน่ะ สมอง genius ว้ายอะไรวะ เออไหนๆเราก็ได้มาแล้วจะช่างมันนะ มันมีในพุ่มไม้หรือเปล่ามา ไม่มี วัด ไม่ ไม่มี นี่ไง โอ้ยโคตรเท่ โคตรหล่อเท่ตรงนั้นถึงจะเก็บได้นะครับ พลังดราก้อนบอลมาเนี่ย เอ้ย ไม่เจอ ไม่เจอ เฮ้ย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  นี่ไง อยู่นี่ เก็บมา เก็บ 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 ไม่ได้อีก ไม่ได้ก็ช่างหัวมันแล้วเลย เดี๋ยวผมกลับปรับโหมดวิ่งก่อนเด้อ อืม เฮ้ยนี่ไงนี่ไง แบบขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปอะไรวะ ทางล่องหน ตื้อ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  ตื้อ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  ตื้อตื้อ ตีตี ตีตี เต้นเต้นเต้นไม่เห็นหาเหวอะไรเลย ไม่เจอ หาหิวไอ้หาหิวไอ้ ไอ้หาไอ้หาไอ้หิวไอ้หิวหาหาหา What the fuck you bo เฮ้ย เฮ้ย ทำไมผมไม่สังเกตเลยวะนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะเจอตัวนี้เว้ยเย่เย่เย่ เย่ โอ้เย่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  เฮ้ย อะไรวะ เทพสุดจัดประธานปอกไม่เคยลาออกก็ยังบอกว่าสุดจัดอะครับ เออ สุดจัด ไม่เคยลาออกก็ยังบอก เลย คือผมมันเทพเกินความจริงไปนะครับ ไม่อยากจะโม้ไม่อยากจะโม้เออ ผมบอกแล้วว่าผมไม่อยากจะโม้อะครับ ไม่อยากจะโม้เพราะคนมันหล่อเกินไปไง เนี่ย เออ มัน หันซ้ายหน้าหลัง ขวาขวาหลังหลังหน้าหน้าหน้าซ้ายซ้ายซ้าย What What the fuck หันซ้าย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นเห็น เฮ้ยเอ้า เห็นนะครับอันที่สองเนี่ย นี่นะตรงนี้นะเห็นจะจากขาตาเลยนะ มันมี อืมผมบอกแล้ว น่ะ น้องเห็นไหม ถ้าน้องๆไม่เห็นน้องๆก็ไปสโลว์เอาเองละกัน ผมว่าจุดนี้นะครับจุดนี้ที่มันจะ เฮ้ยเกือบ เกือบนิดเดียว วัด เราจะไม่ยอมแพ้นะครับทุกคนเราจะไม่ยอมแพ้ อ้าว เอ้าจังหวะผิดเฉยเลย คือมันถูกก็ตรงเนี้ย นะ เฮ้ยพอดีเขาเรียกคุณเจียน นั่นทำไมอันนี้มันมีรูด้วยวะ ไหนเข้าไปดิ เฮ้ยจะเข้า มันเข้าได้ไหม มันเข้าได้ไหมเข้าไม่ได้อะ มีคนพยายามต่อสู้กับ ไอ้นั่นอยู่นะครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้เนี่ยครับ เพราะว่า ผมจะต้อง จะกินข้าวนะครับคือผมจะกินข้าวแล้วก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมา เราจะมาถ่ายคลิปกันต่อนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวนึง เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงคลิปเป็น อี พี สองนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันครับพรุ่งนี้บ๊ายบาย